สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ skin ใหม่ระดับ A ของคุณอีกาศักดิ์สิทธิ์
ตอนนี้ในเกมไอเดนของเราเนี่ยกำลังประสบปัญหาโรคติดต่ออันร้ายแรง ที่ก็ยังไม่มีใครสามารถหาทางรักษาได้ พวกเราเรียกมันว่าโรคปิงซินโดรม กระผมหมออีกาได้ทำการศึกษาโรคนี้มานานนับปี จนกระทั่งผมหาคำตอบได้อย่างแน่ชัดแล้ว อาการของคนไข้ที่เป็นโรคปิงนั้น มันมักจะเกิดขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ และมักจะเกิดได้บ่อยครั้งเวลาที่โดน hunter ไล่ แล้วมันก็จะหายไปอย่างน่าฉงนเมื่อเซอร์โดนจับนั่งที่เก้าอี้ เพราะฉะนั้นนั่นแหละคือคำตอบและหนทางรักษาของเรา และในวันนี้กระผมหมออีกา จะมาทำการทดสอบทฤษฎีที่กระผมได้คิดค้นมา ซึ่งก็หวังว่าเซอร์เขาจะให้ความร่วมมือนะ ตอนนี้วินิจฉัยได้อย่างเดียวค่ะ คือคุณหมอเปป้า อัลโหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับ map สวนสนุกธารแสงจันทร์ หนูขอสัมภาษณ์ด้วยค่ะคุณหมอเราจะเริ่มการรักษาคนไข้ยังไงดีคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยกระผมคิดว่ากระผมต้องหาเซอร์ให้เจอก่อน ซึ่งกระผมเจอแล้วเอาละพอเซอร์ตัวน้อยผู้น่าสงสารมาให้กระผมทำการรักษาโรคปิงซินโดรมดีกว่านะ รักษาโรคอะไรครับ ผมก็ไม่ได้ปิงนะ ตอนนี้นะก็ไม่หรอกแต่อนาคตนะใช่ เพราะว่ายังไงอาการเนี่ยมันก็มาโดยไม่ทราบสาเหตุอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยรักษาไว้แต่เนิ่นๆเนี่ยคือดีที่สุดนะพ่อหนุ่มนะขอพังไม้หน่อย จริงค่ะคุณหมออีการักษาตั้งแต่เนิ่นๆดีที่สุดอ้าวกระโดดมาหากันขนาดนี้ อยากโดนหมอฉีดยาก็ไม่บอก เรียบร้อยค่ะคุณหมอจับนั่งเลยค่ะ อย่างที่เห็นเนี่ยก็ไอ้หนุ่มคนนี้ก็ให้ความร่วมมือดีนะเอาล่ะเดี๋ยวหมอจะลองจับนั่งเก้าอี้ดูอาการปิงจะได้หายนะ ก็บอกว่าไม่ได้ปิง อุ๊ยคุณหมอคะเครื่องนั้นเห็นหรือเปล่า หมอเห็นนะหมอเห็นหมอเห็นแล้วเด้อโอเคงั้นเราไปหาคนไข้คนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะอ้าวสวัสดีนะคะปั่นเครื่องนี้อยู่อย่างนั้นเหรอขอ mark หน่อย mark อ้าวเห็นนะ <laughs> เห็นนะถามจริง นี่เนี่ยเอาไปหนึ่งโป๊ะ เครื่องประดับอันนี้เกาะเด่นมากเลยอะแกฉันชอบจัง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อนอย่างนั้นเลยนะเดี๋ยวก่อนได้เหรอได้เหรอไม่ได้หรอกนี่เลย <laughs> งงมากวิ่งเข้าหาเพื่อนเฉย เอาล่ะนักแต่งเพลงเลยเฟดพอดีเลยไหนมีใครจะเข้ามาช่วยอีกไหมหูไม่ขึ้นว่ะ มาเปล่าจะเข้ามาช่วยเพื่อนเปล่า โอ้โหนี่พี่ลงทุนนั่งรถไฟมาช่วยเพื่อนเลยเหรอครับเนี่ยทำไมตอนกูไปกดเล่นคนเดียวไม่เห็นมีใครรักกูแบบนี้บ้างเลย สิบโทครับอิจฉาจังเลยครับสิบโทครับตอนกูไปเล่นคนเดียวเพื่อนไม่เคยรักกูเลยนั่นไงมันช่วยกันไปแล้ว รักกันดีจริงๆนะพวกเองเนี่ยฮะโอเคส่วนเองนั่งก่อนเลยนั่งตรงนี้ไปก่อนนะจะได้หายปิงเนาะโอเคไหม อ๋อมันติดไทยอยู่นี่ว่ะขอตีก่อนละกัน ดีช่วยกันไวแบบนี้เร่งเฟดไปอีกหนึ่งจะไปไหนกลับมานี่ก่อนกลับมานี่ก่อนเฮ้ยเสียดายอย่างเดียวตอนนี้นักแต่งเพลงเนี่ยมันหลุดรอดไปได้แต่ก็ไม่เป็นไรปล่อยให้มันมีลมหายใจต่อไปอีกสักแป๊บนึงละกัน อ่ะนั่งลงไปนะจะได้หายปิงไวๆนะเอ๋เป็นคนไข้ที่ดีเนาะ เอ้ยเหมือนหูขึ้นนะเนี่ยมีใครจะมาช่วยอย่างนั้นหรือไหนวะมาจากฝั่งนี้เปล่าวะฝั่งนี้เอ้าหูหายฝั่งนู้นถ้างั้นน่ะโอ้โหเด๋อเอ้ยเดินผิดฝั่งเฉยเลยอ่ะ อ้าวสวัสดีครับคุณน้องขาววันนี้คุณปิงหรือยังถ้าคุณปิงนะบอกหมอได้นะเดี๋ยวหมอจะจัดการรักษาความปิงให้คุณอย่างชะงัดเลยยังไงยังไงอ้าวช่วยกันไปแล้วจิบหายแล้วกู ลำไยหัวอีกามันจะบังไปไหนวะเนี่ย บังจอไปหมดแล้วแม่เรียบร้อยแล้วนักข่าวก็ลุกเองไปแล้วด้วยวิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เอาล่ะคุณศาสตราจารย์ครับจะวิ่งไปล้มไหนครับอ๋อไปข้างบน <coughs> แค่นี้เนี่ยเราก็สามารถกำจัดความปิงให้คุณศาสตราจารย์ได้แล้วเอาล่ะไหนไหนไปล้มตรงไหนแล้วเนี่ย เอ้ยให้หมอตามยากจังอะ หมอว่า <laughs> หมอคะหนูว่ามันไปล้มข้างบนนะคะหมอโอ้โทษบางทีหมอก็เบลอนะ น่าจะเป็นอาการเหนื่อยสะสมของการรักษาคนไข้ปิงซินโดรมของหมอแล้วนะ มานี่มา เอ้ยไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นเดี๋ยวเราก็จะได้ไปสบายแล้วไปสบายในที่นี้ก็คือจะไม่มีการปิงอีกต่อไปเพราะว่ากลับคฤหาสน์ก่อนเพื่อนเอาไปก่อนเลย เรียบร้อยรักษาคนไข้เสร็จได้แล้วหนึ่งคนโอ้โหโอ้โหโอ้ใจเย็นใจเย็นทำไมมันปั่นเครื่องไวกันจังเลยไอ้พวกนี้เนี่ย นั่นน่ะสิคะคุณหมอโอ้โหปล่อยไอ้นักแต่งเพลงไปแป๊บเดียวแม่งเกาเครื่องจะเสร็จแล้วเนี่ยไอ้นี่ยังไงเนี่ยน้องคาวยังไงเนี่ยลูก น้องคาวคะหนูเริ่มมีอาการชักกระตุกอะไรบ้างหรือยังคะน้องคาวค่ะอ้าวเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ไม่ได้ใช่อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นอาการเด๋อซินโดรมนะคะทุกคนเด๋อซินโดรมเนี่ยก็เป็นโรคติดต่อเหมือนกันนะหาได้ทั่วไปนะคะโดยเฉพาะ FC ของสตาเด๋อ FC ของสตาเด๋อจะมีเยอะเป็นพิเศษ ไหนบอกมาสิเพื่อนเองอยู่ไหนไอ้น้องคาวนี่เนี่ยพังไม้ไปก่อนเฮ้ยโป๊ะเพื่อนเองออกมาเดี๋ยวนี้เพื่อนเองอยู่ไหนโดยเฉพาะไอ้ตัวปัดอะตัวปัดมันหายไปไหนไอ้นักแต่งเพลงน่ะมันจะตุยอยู่แล้วเนี่ย ตรงนั้นน่ะฉันเห็นนะมาแอบจกปลาแดกกินหลังเครื่องปั่นไฟได้ยังไงคนนั้นน่ะอ้าวเป็นนักแต่งเพลงซะด้วยโดนแน่เองไม่รอดแน่นักแต่งเพลง อ่ะ <coughs> ผมกำลังเห็นคุณดิ้นทุรนทุรายอยู่ผมคิดว่าคุณน่าจะเริ่มมีอาการของปิงซินโดรมแล้วมาเถอะครับมาให้กระผมหมออีกาช่วยรักษาคุณเองนะคิดจ้วงแทงอ้าวโดนด้วยแล้วว่าไม่รู้เหมือนกันเอาเรียบร้อยแล้วกันเอาละสำหรับคนพิเศษใส่ไข่เนี่ยก็ลงไปห้องวีเลยแล้วกันนะจากความรู้ที่กระผมได้ศึกษามาเนี่ยเขาว่ากันว่าห้องวีนี่แหละเป็นตัวทำหายปิงชะงักนะแต่มันมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวก็คือลงแล้วคุณจะไม่ได้ขึ้น <laughs> กูทำไปทำไมเนี่ยกูทำไปเพื่ออะไรแม่งตายอยู่แล้วกูเอามาลงห้องวีกูขอร้องแหละ เอาแหละแล้วไอ้ที่เหลือนี่แม่งอยู่ไหนกันเนี่ยมันต้องอยู่ ฉันเห็นเครื่องมันกระตุกแวบๆมีโดนอ้าวจุดได้พอดี โอ้โหคิดว่าคิวไล่เร็วแล้วนะแม่งก็ยังจุดเครื่องกันได้โอ้ยปั่นกันไวเหลือเกินเอาข้ามไม้มาแบบนี้ก็แห้งสิครับเรียบร้อย ไหนขอดูหน่อยสิมีใครแอบมาจุ๊บประตูเปล่าประตูมีคนเป้าเรามีเป้าไหนดูสิอ้าว <laughs> ไม่มีเลยเจ้าค่ะโอเคมางั้นกลับมาหาน้องคาวก่อนน้องคาวครับ มาเดี๋ยวพี่จะช่วยให้เราหายปิงเองนะ
ก็คือผมไม่ได้ปิง
โอ้ยไม่ปิงเกมนี้เดี๋ยวเราก็ไปปิงเกมอื่นอยู่ดีนะเพราะว่าเกมหมานะของแบบนี้เนี่ยรีบรักษาตั้งแต่เนิ่นๆจะได้หายไวๆอยู่ประตูนู้นแน่เลยวะโดนมาแล้วอัตตาเอ อ้าว <laughs> ทำไมเงียบจังเลยวะตอนนี้แม่งไม่ได้มาเปิดประตูอ่ะเนี่ยแล้วมันอยู่ไหนวะ หรือมันจะกลับไปจิ้มประตูนู้นวะเนี่ยขอดูหน่อยสิเอ้ยทำไรอ่ะฮัลโหลอัตตาเออ้าวไม่มี เอาแล้วมันหายไปไหนงั้นคำตอบมีเพียงหนึ่งเดียวหลุมแน่เลยวะแต่ประเด็นคือหลุมอยู่ไหนวะหลังบ้านมีไหมเนี่ยโลโลโลหลุมหลุมหลุมฮัลโหลอ้าวมีหูขึ้นจริงด้วยกูว่าแล้วงั้นหลุมอยู่หลังบ้านนี่แหละ อ้าวสวัสดีครับคุณนักข่าวมาอยู่ตรงนี้นี่เองเนี่ยฮะคุณนักข่าวครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยคุณช่วยทำข่าวเกี่ยวกับการรักษาโรคปิงซินโดรมของผมได้หรือไม่ครับคุณช่วยบอกคนทั้งเซิร์ฟเวอร์ให้ทีว่าผมสามารถหาทางรักษาโรคปิงซินโดรมได้แล้ว
ไม่จริงค่ะ อริสรารัตนาวงศ์คิดว่าคุณหมอขี้โม้ เพราะว่าเพื่อนๆทั้งสามของอริสรารัตนาวงศ์น่ะไม่มีใครปิงเลยนะคะคุณหมอ
โอ้ยคุณหนูคุณน่ะไม่รู้อะไรเขาน่ะปิงแต่เขาแค่ไม่รู้ตัวเท่านั้นแหละว่าแต่นี่คุณคิดว่าคุณจะได้ลงหลุมง่ายๆอย่างนั้นนะหรืออย่างนั้นนะหรืออย่างนั้นนะหรือ โอเคถือซะว่าเป็นการต้อนรับน้องใหม่นะครับคุณนักข่าว
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ